ว้าว สำบายดีพี่น้องนะฮะ สวัสดีพี่น้องทุกๆท่านครับผม ครับผมนะฮะ โอ้ ไอคอนสยาม สวยงาม
लो आदि, चलो बेटा, लॉस्ट हो जाएंगे।
สวัสดีวันที่ 11 พฤศจิกายน ปี พ.ศ. 2566 ครับท่านผู้ชมครับ โอ้ ห้างทองคำริมน้ำเจ้าพระยาครับท่านผู้ชมครับนะฮะ เป็นห้างไอคอนสยามนั่นเอง เอาละ เดี๋ยวบ่าวโบ้จะพาท่านผู้ชมนะฮะ ไปเบิ่งบรรยากาศด้านบนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ถือว่ามาอัปเดตก่อนปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เตรียมบรรยากาศ ใกล้จะปีใหม่แล้ว ว้าว นี่เลยพี่น้อง ต้นคริสต์มาสเนาะพี่น้องเนาะ เป็นต้นคริสต์มาสที่ต้อนรับปีใหม่ หรือวันคริสต์มาสนั่นเอง ฝั่งนี้เลยก็จะเป็นริมน้ำนะฮะ ริมน้ำเจ้าพระยา โอ้ งดงามเนาะพี่น้องเนาะ หลากหลายเหตุผลที่นักท่องเที่ยวอยากจะมาเที่ยวไอคอนสยามว่าซั่น โอ้โห ว้าว ณ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบจะ 2 ทุ่มแล้วครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้บ่าวโบ้อยู่ที่นะฮะ ริมน้ำเจ้าพระยานะฮะ ห้างไอคอนสยามนั่นเอง ฝนตกก็ถือว่านักท่องเที่ยวก็เริ่มไปหลบฝนแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ยังบ่ทันเห็นหนาแน่นนะ เดี๋ยวจะไปด้านนู้น ว้าว งดงามหลาย งดงามหลาย ที่นี่ไทยแลนด์ ป๊าด ระยิบระยับ เดี๋ยวเข้าไปมุมไหนใกล้ๆพี่น้อง สิ่งใดที่เรามองเห็นด้วยตาว่ามันงาม เราก็จะบอกว่ามันงามนะครับท่านผู้ชมครับนะฮะ โอ้โห นี่คือต้นอะไร ป๊าด บนหน้าห้างทองคำ ว้าว บอกได้เลยว่างดงามขนาดพี่น้องเอ๋ยนะฮะ มื้อนี้บ่าวโบ้เองได้มีโอกาสมาสัมผัสกับบรรยากาศบนริมน้ำเจ้าพระยาไอคอนสยามอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ อัปเดตก่อนปีใหม่นั่นเองนะครับ เป็นวันที่ 11 พฤศจิกายน ปี พ.ศ. 2566 เนาะพี่น้องเนาะ จะตกแต่งนะฮะ อย่างสวยงาม ว้าว ออนซอนเด้ คือมุมนี้บอกก็เลยว่างามเนาะพี่น้องเนาะผู้คนก็ถือว่า เข้าแถวนะฮะเข้าแถวเพื่อจะรอลงเรือนะฮะโอ้ อย่างแน่นเลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ที่นี่ไทยแลนด์นะฮะ สิมีหม่องไหนเทียบเท่าสิมีหม่องไหนคือนะฮะ ว้าว งดงามปานใดพี่น้องเอ๋ยลองเบิ่งเอาเด้อลองเบิ่งเอาเด้อนะฮะบรรยากาศที่ บาวโบเองได้เห็นและก็สัมผัสด้วยตาของตัวเองเนาะพี่น้องเนาะจุดนี้จะเป็นจุดแสดงนะฮะระบำน้ำพุนะฮะที่มีความยาวที่สุดใน เอเชียตะวันออกนะฮะ ว้าว เดี๋ยวจะมีการแสดงน้ำพุเนาะบาวโบกับบ่แน่ใจมื้อนี้มากก็ถือว่าเป็นบรรยากาศฝนตกนะพี่น้องนะแต่จะได้ก็แล้วแต่จะเก็บภาพบรรยากาศฝากตอนพี่น้องให้ได้หลายที่สุดเลย
และมัลติมีเดียที่ยาวที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
นี่คือความหรูหรา
The Iconic Multimedia Water Feature สุดใหม่สุดยิ่งใหญ่ตระการตา
โอ้ พี่น้องเอ๋ย อ่อนซ่อนเด้อ่อนซ่อนประเทศไทย
ภายใต้คอนเซ็ปต์ Empowering the Joy จุดประกายความ
อ่อนซ่อนหลายอ่อนซ่อนขนาด
ดนตรีแห่งความสนุก หลอมรวมเอกลักษณ์ของ3 Generation ผสานความโดดเด่นแห่งจังหวะดนตรีที่หลากหลายอย่างลงตัว
โอ้
เนรมิตความมหัศจรรย์ในทุกวัน กับประสบการณ์
ฝากทักทายทุกท่านที่เขามารับชมคลิปบาโบน้ำเด้อมื้อนี้ก็ถือว่ามีโอกาสได้
ชีวาให้กับทุกท่านที่มาเยือน
มาเล่นนะมาท่องเที่ยวเก็บภาพบรรยากาศของ เมืองศรีวิไลให้พี่น้องเบิ่งอีกบทบาทหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดสิว่าจังไดก็แล้วแต่ผู้ใดสิเว้าจังไดก็สร้างเนาะพี่น้องเนาะ ความสุขของเฮาเฮาสามารถกำหนดเองได้นะ ผู้ใดสิว่าเฮาผีบ้าก็แล้วแต่นะฮะบุคคลที่บ่เข้าใจก็ปล่อยผ่านไปพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ความสุขของเฮาใช้ชีวิตให้คุ้มค่า อย่าไปเบียดเบียนผู้อื่นก็เพียงพอแล้ว โอ้โห
Magic every day.
งามหลายงามหลาย
Entertainment experience and expand happiness energy throughout the River Park, Icon Siam.
ว้าวงดงามหลายงดงามอีหลี นี่คือระบำสายน้ำนะฮะที่มีความยาวที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โอ้ อย่างอลังการเลย ว้าว สถานที่แห่งนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ผู้คนทั่วโลกนะฮะอยากจะมา สัมผัสครั้งหนึ่งในชีวิตนะฮะ โอ้ ว้าว งามหลายงามหลาย โอ้โหจะเป็นแบบมัลติมีเดียเด้ จะเป็นแบบมัลติมีเดียที่ เป็นศิลปะบน น้ำพุนะฮะ บอกได้เลยว่าสวยงามนะฮะสวยงาม สวยงามสุดยอด โอ้ บ่ธรรมดาเด้พี่น้องบ่ธรรมดาเด้ โอ้โหสุดยอดขนาดไหนนะครับบาโบเองก็เพิ่งเคยเห็นพี่น้องเอ้ย อันนี้คือสายน้ำนะฮะสายน้ำระบำนะครับที่มี ลีลาและลวดลาย ว้าว โอ้โหเป็นไปได้ไง เป็นไปได้ยังไงพี่น้องเอ้ยบนหนังเสือ โอ้ โอ้ โอ้โห โอ้ อันนี้คือน้ำนะฮะคือน้ำที่ เป็นน้ำพุนะฮะที่เป็น แสงสีที่โชว์อยู่บนน้ำพุนะฮะ โอ้โห โอ้โห เป็นลวดลาย ไม่น่าเชื่อครับไม่น่าเชื่อว่าประเทศไทยจะทำได้ สุดยอดพี่น้องสุดยอด โอ้ โอ้โห ไฟที่เราเห็นอยู่ตรงหน้านะครับเป็นไฟที่ สายแสงมาในน้ำพุนะฮะโอ้โห ว้าว สวยงามตระการตาครับท่านผู้ชมครับนะฮะนี่แหละคือสิ่งที่ผู้คนและนักท่องเที่ยวอยากจะมาสัมผัสประเทศไทยณสถานที่แห่งนี้ไอคอนสยามนะฮะบนถนนเจริญนคร ว้าว โอ้ มีหลายรูปแบบนะฮะมีหลายลวดลาย งามครับงาม คือนักท่องเที่ยวจะชอบใจนะฮะ โอ้ ชอบใจออกมา เต้นโยกย้ายส่ายสะโพกนะครับ โอ้โหมุมนี้สวยครับสวยสวยสวย โอ้ไม่น่าเชื่อว่าจะทำได้นะครับ โอ้โห โอ้ นักท่องเที่ยวเริ่มออกมาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับนะฮะจากตึกไอคอนสยามนะฮะเมื่อกี้นี่มีฝนตกครับ ว้าว นี่คือหนึ่งไฮไลท์นะครับที่มีการแสดง หลากหลายกิจกรรมโอ้ โอ้ งามหลายงามหลายงดงามหลายงดงามอีหลีนะฮะ ห้ามกระพริบตาเลยครับท่านผู้ชมครับนะฮะโอ้โห เข้าชมฟรีนะฮะไม่มีค่าใช้จ่าย โอ้โห ว้าว ตระการตา โว้ โอ้ โอ้โห ทำได้ยังไงครับท่านผู้ชมครับ ดูสิครับ งามมาก โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อครับ ประเทศไทย โอ้โห เป็นบุญตาอีหลีเด้ที่ได้มาเห็นนี่ สุดยอด อลังการมาก ตระการตา ไม่น่าเชื่อว่าบนสายน้ำนะครับที่พ่นขึ้นมาเป็นน้ำพุจะมีลวดลายและสีสันที่น่าอัศจรรย์ใจ ว้าว พ่อแม่ก็จูงลูกจูงหลานมานะครับ เพื่อจะสัมผัสกับบรรยากาศ ชมการแสดง ว้าว ว้าว สวยงาม สวยงาม โอ้โห ขอบคุณเมืองไทยนะครับ ที่นำสิ่งดีๆนะฮะ ออกสู่สายตานักท่องเที่ยว ก็จบลงไปนะครับ การแสดงระบำน้ำพุนะครับท่านผู้ชมครับนะฮะ โอ้ ท่านผู้ชมครับ ก็จบลงไปเนาะพี่น้องเนาะ การแสดงระบำน้ำพุนะฮะ ที่มีความยาวที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเป็นภาพบรรยากาศที่บ่าวโบเองก็บ่เคยเห็นจักเทื่อ หรือเห็นแต่ว่าบ่ได้เห็นแบบอลังการแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ เป็นภาพบรรยากาศก่อนปีใหม่พี่น้องเอ๋ยนะ จะมีการตกแต่งประดับประดาอย่างสวยงาม อยู่ที่นี่ห้างไอคอนสยามนะฮะ เชิญเด้อพี่น้องฝั่งลาวเฮาอยากมาเที่ยวเมืองไทย บอกกันเลยว่างามแน่นอน คุ้มค่านะฮะ บ่มีค่าใช้จ่ายในการเข้ารับชมเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวโบเองจะลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะ ก่อนจากอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้บ่าวโบ กดกระดิ่งแจ้งเตือน สิ่งที่สำคัญสนับสนุนบ่าวโบโดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันพี่น้อง สำบายดี สวัสดีครับ